เพชรบอนไซไม้จิ๋วก็จะ มาติดตามต้นเพมหน้า ไต้หวันต้นนี้นะครับ ซึ่งผมได้ทำการ กรีดลำต้นเขา กะจะให้ โคนเขาใหญ่ขึ้นนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับกับเพชรบอนไซไม้จิ๋ว วันนี้ทางเพชรบอนไซไม้จิ๋วก็จะ มาติดตามต้นเพมหน้า ไต้หวันต้นนี้นะครับ ซึ่งผมได้ทำการ กรีดลำต้นเขา กะจะให้ โคนเขาใหญ่ขึ้นนะครับ หลังจากที่ ผมได้ทำกรีดไปก็น่าจะได้สักสองเดือน น่าจะได้ครับ พอเรา กรีดให้เป็นร่อง เป็นแผลเราก็ ทายาทาครีมเร่งเปลือกช่วย ต้นนี้ผมก็เป็นการ ทดลองทำนะครับ บางที ในการที่เรา ทดลองทำมันก็ อาจ จะไม่ได้ตามที่เราตั้งใจที่จะให้เป็น บางครั้งเราอาจจะกรีดลึกเกินไป ถ้ากรีดลึกไป แผลของเขาก็ จะหายช้า ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ อันไหนที่เรายังไม่รู้เราก็ลองทำดู เราก็ศึกษามา สำหรับมือใหม่ ที่กำลัง หัดมา เลี้ยงบอนไซเลี้ยงไม้จิ๋วก็ ลองทำกันได้ครับทำได้หลายๆแบบ มันไม่มีข้อจำกัด ว่าอันไหนผิดอันไหนถูก อันไหนเราเราอยากรู้เราก็ลองทำดู ถ้ามันไม่ใช่เราก็เปลี่ยนหาวิธีใหม่หาแบบใหม่มาทำ สำหรับต้นเพมหน้าต้นนี้ก็ ทำการ ขึ้นโครงไม้ไม้โครงสร้าง ก็มีซ้ายขวาหลังหน้าแล้วก็มีกิ่งยอดเตรียม เตรียมม้วนจบนะครับสำหรับ เพมหน้าต้นนี้ ก็น่าจะไม่เกินสิบเซนนะครับสำหรับ ต้นนี้ที่ ที่เป็นไม้จบแล้ว ก็รอรายละเอียดตรงกิ่งยอดตรง ตรงช่วงนี้ แล้วก็ รอแผลของเขาตรงนี้ ให้ หายให้เต็มขึ้นมา พอ แผลเต็มร่องที่เรากรีดไว้แล้วแล้วก็ ทำการ กรีดร่องใหม่กรีดตรงที่ใหม่ให้เขาขยาย ไป ให้มันโคนใหญ่ๆครับ ต้นนี้ก็ เป็น เพมหน้ากิ่งตอนนะครับก็ได้จัดรากไว้ก็ เกือบรอบรากมีข้อเสียตรงด้านด้านหลังนิดนึงนะครับตรง ตรงช่วงเนี้ย พอดี พอสร้างไปได้ระยะสักพักหนึ่งนะ รากตรงที่ มันเกิดจากการเน่า มันก็ เลยด้านหลังเลย อาจจะ ไม่ไม่สวยสักเท่าไหร่ ก็รอหาโอกาสที่จะ ทำการ เสียบรากใหม่ รอ ดู ให้ลำต้นเขาแข็งแรง ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ทางเพชรบอนไซไม้จิ๋วก็ พาท่านผู้ชมมา ติดตามต้นเปรมนาถต้น ที่ผมได้ทำการขีดไว้ก็แค่แค่นี้ก่อนนะครับ ได้ ในครั้งต่อไปถ้ามีความคืบหน้ายังไงแผลที่กรีด ไว้นะเขาเต็มแล้วมันจะมีลักษณะยังไงดู เป็นธรรมชาติหรือ อย่างไรผมก็จะ นำคลิปนั้นมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ ผมทำคลิปต่อไปก็จะได้เสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับสำหรับวันนี้ทาง เพชรบอนไซไม้จิ๋วก็ ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ